สวัสดีครับ ผมแบงค์ครับ ก็ช่อง Upgrade Auto and Tech by Engineer ครับ ผมจะสอนว่า คือเราต้องหาสาเหตุให้ได้จริงๆอะครับ คือ ญี่ปุ่นนะครับเขาสอนเราเรื่อง 5 why ครับเขาบอกว่าถ้าเจอปัญหาให้ถาม 5 why มันติดเพราะอะไรนะครับ ลองดูมันติดเพราะอะไร why ที่ 1 ครับ ติดเพราะขี้ดิน why ที่ 2ทำไมมีขี้ดิน เพราะมีจระบีครับ ปกติ ขี้ดินจะไม่สามารถติดได้ จะติดได้เมื่อมีน้ำมันกับจระบีเข้าไปครับ เพราะฉะนั้นถูกไหมครับ เราก็อาจจะโซฟปัญหานี้ได้ แต่ why ที่ 3 ว่าถ้าไม่มีขี้ดินไม่มีจระบีแล้ว แล้วมันติดที่ตรงไหนอีก เห็นอะไรไหมครับ Anyone can be engineer แล้วครับ เห็นอันนี้เขาเรียกเห็นช่องว่างไหมครับเขาเรียก clearance ช่องว่างระหว่างรูเนี่ยครับ เขาเรียกค่าเผื่อ เคยซื้อรถทามิยาเล่นกันไหมครับ เด็กๆ ประกอบรถญี่ปุ่นมั่งเป๊ะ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 เนี่ย tolerance เห็นไหมครับ เห็นฝั่งนี้ไหมครับ tolerance ของไกด์ ชนครับ จริงๆ สาเหตุที่มันติดขึ้นลงไม่สะดวกเนี่ยอาจเกิดจาก tolerance ของฝั่งนี้ไกด์เบียดนี่ครับ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของมานั่งจระบงจระบีอะไรเลยนะครับ ก็เนี่ย บางทีก็ไม่ต้องเนี่ยมันไม่ต้องถามครบ 5 why บางทีเราก็เจอปัญหาแล้ว โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมทำความสะอาด แล้วก็เดี๋ยวก็ไปกันต่อก็ ต่อไปก็จะเป็นการใส่